สวัสดีครับวันนี้นะครับสุพจน์คนน่ารักนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาดูในส่วนของ MU-X เจ็ด ที่นั่ง วี ไอ พี บอกได้เลยนะครับตอนนี้รุ่นในส่วนของตัว MU-X เครื่องยนต์ สองจุดสอง เดี๋ยวผมพาทุกคนดูในส่วนของตัวสเปค RS ของเรานะครับว่ามีในส่วนของอุปกรณ์และในส่วนของนะครับรายการโปรโมชั่นเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ด้วยรูปลักษณ์การออกแบบนะครับทางด้านหน้าในส่วนของตัว RS ของเราบอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะครับในส่วนของความต้องการของกลุ่มลูกค้านะครับใครที่ชอบในส่วนของรถเจ็ดที่นั่งของเรา ด้วยในส่วนของตัวไฟหน้า และในส่วนของทางด้านกระจังหน้านะครับในส่วนของการออกแบบดีไซน์ใหม่ล่าสุดณตอนนี้แล้วนะครับ ทางด้านหน้านะครับในส่วนของตัว MU-X RS ของเราโดดเด่นด้วยในส่วนของโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมในส่วนของตัวกระจังหน้าที่ออกแบบดีไซน์ และในส่วนของตัวสัญลักษณ์ RS ของเรา ในส่วนของตัวไฟหน้าโฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์พร้อมในส่วนของการออกแบบดีไซน์ทางด้านหน้าใหม่และหรูหราเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ทางด้านข้างในส่วนของตัว RS ของเรานะครับ โดดเด่นด้วยในส่วนของคิ้วซุ้มล้อสีดำรับกับในส่วนของตัวแม็กอัลลอยขอบ ยี่สิบ นิ้ว บันไดข้างนะครับขนาดใหญ่พร้อมกับในส่วนของนะครับโลโก้ในส่วนของตัว RS ของเรากระจกมองข้างสีดำพร้อมในส่วนของตัวไฟเลี้ยวทางด้านล่างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวราวหลังคานะครับเพื่อเพิ่มในส่วนของความสปอร์ตหรูหราทางด้านข้าง มาดูทางด้านท้ายนะครับ ในส่วนของตัว RS ของเราจะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะครับมาพร้อมกับในส่วนของการออกแบบดีไซน์ ให้ลงตัวในส่วนของทางด้านไฟท้ายโคมดำและในส่วนของทางด้านบนนี้จะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับและคีบในส่วนของตัวสัญญาณรับสัญญาณ มาดูภายในนะครับทางด้านผู้โดยสารทางด้านตอนหลังนะครับ บอกได้เลยว่ากว้างขวางนะครับเพดานออกแบบดีไซน์มานะครับให้กับโทนสีดำในส่วนของตัวรถ เพิ่มในส่วนของความสปอร์ตและหรูหรานะครับ ทางผู้โดยสารตอนหน้านะครับออกแบบดีไซน์มาในส่วนของพวงมาลัยแบบ สาม ก้านนะครับแล้วก็ในส่วนของมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเพิ่มอรรถประโยชน์นะครับในส่วนของการใช้งานในส่วนของตัวรถ ออกแบบดีไซน์มาพร้อมในส่วนของตัวเบาะหนังนะครับในส่วนของตัวรุ่นไอของเราจะเป็นในส่วนของตัวเบาะปรับไฟฟ้าทั้ง แปด ทิศทางแล้วนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวรุ่น RS ของเรามีทั้งเครื่องยนต์ สองจุดสอง และเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ แล้วแต่ประโยชน์ใช้สอยของทุกคนนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นวันนี้นะครับ สุพจน์คนน่ารัก ขอแนะนำในส่วนของโปรดาวน์เริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ใครอยากได้ในส่วนของตัวรุ่น RS ตอนนี้ รับรถเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าใครอยากได้ในส่วนของแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับ วันนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่สิบแปด เดือน ใครสนใจในส่วนของตัว MU-X เจ็ดที่นั่ง VIP ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมกับผมได้เลยนะครับ ยินดีบริการทุกที่ทั่วไทยอยู่จังหวัดไหนใกล้ไกลสุพจน์ยินดีรับใช้ และพร้อมไปเซ็นสัญญาให้ถึงที่ส่งมอบกันแบบฟรีๆถึงหน้าบ้าน แคมเปญดีๆแบบนี้ที่อีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ในส่วนของนี้สุพจน์คนน่ารักฝากในส่วนของแคมเปญดีๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ